สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับลีโอแกนครับผมครับ มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องครับมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ครับผมสิพาพี่น้องมาหาเก็บผักครับผม ผักกูดครับผม มาเบิ่งครับพี่น้องว่าผักกูดสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่ครับ ผักกูดก็สิเป็นยอดจั่งซี้ครับพี่น้อง ยอดอ่อนๆ จั่งซี้ครับผม เด็ดไป <coughs> เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้ครับ นี่ครับยอดผักกูด กินได้เด้อครับผม บ่แม่นผักกินบ่ได้ครับ เขาเอิ้นว่าผักกูดพี่น้อง นี่ครับใบผักกูดก็สิเป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับยอดกุดๆ จั่งซี้เลยพี่น้อง คือหนอนนี่แหละครับ แต่ว่ามันบ่แม่นหนอนพี่น้อง มันเป็นยอดอ่อนครับผม ออกมาก็สิงอๆ จั่งซี้แหละครับผม ข้างๆ ก็สิเป็นป่าปาล์มพี่น้อง เป็นคลองน้ำ เป็นป่าปาล์มครับผม หาอยู่หากินไปเรื่อยจั่งซี้แหละครับผมพี่น้อง ซื้อเขาแหน่ หาแหน่ครับผม อันไหนพอหาได้ก็หาอยู่หากินไปพี่น้อง เพิ่นก็มาเก็บรอบนึงแล้วครับ พวกเขาเจ้าเพิ่น <coughs> มาหาอยู่หากินคือกันครับผม เพราะว่าผักกูดมันเกิดช่วงฝนตกครับ หน้าฝนดีๆ น้ำไม่ดีนี่ เกิดครับผม หาง่าย หาอยู่หากินง่ายพี่น้อง กินบ่ยากครับผม นี่ครับ จั่งซี้ก็เก็บได้นะครับพี่น้อง ยอดอ่อนๆ ครับผม เอาไปลวกจ้ำแจ่วพี่น้อง พี่ครับผม กำลังงามๆ เลยครับผม นี่ครับ เก็บเล็กผสมน้อยพี่น้อง เก็บไปเก็บมาเดี๋ยวก็ได้หลายเองครับผม ผู้ใดอยากฮู้ก็ลองเข้ามาหาเก็บเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บปานใดพี่น้อง แซ่บอีหลีครับผม ผมกินหลายเทื่อแล้ว นี่ครับ กินได้นะครับพี่น้อง มีใบผักกูดพี่น้องจำไว้เด้อครับ คันผู้ใดที่อยากสิฮู้ว่ามันแซ่บ มันกินได้บ่ก็ลองเก็บ ลองเอาไปลวกเบิ่งพี่น้อง พี่ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้ครับผมพี่น้อง ยอดผักกูดครับผม ผู้ใดอยากกินก็ลองเก็บเอาไปกินเบิ่งพี่น้อง มันออก <coughs> มันๆ ครับผม มันหวาน นี่ครับ ยอดน้อยๆ กินได้เลยครับพี่น้อง เก็บไปโลด นี่ครับ คันมันใหญ่บ่ทันคนพี่น้อง พวกเขาเจ้าเขาก็มาหาคือกัน ไปซื้อตลาดก็ 10 บาท 20 บาทก็ได้กำน้อยๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย สู้เฮามาหากินบ่ได้ครับผม มาหาเก็บบ่ได้ เฮามาหาเก็บได้หลายกว่าตลาดพี่น้อง อาจสิลำบากแหน่ ขรุขระแหน่ ก็มาคือเก่าครับ เพราะว่าบ่อยากซื้อเขา มันได้น้อยพี่น้อง บ่คุ้มกับเงิน 20 บาท 10 บาทพี่น้อง อันไหนพอหาเก็บกินได้ก็หากินพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮามันหากินบ่ยากดอกครับผม กินง่ายๆ ครับผม อยู่แบบง่ายๆ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับผม บ่ได้มีหยังมากมายครับผมกับการกิน อันนี้ฮอยฝนตกได้สองมื้อสามมื้อครับผมพี่น้อง น้ำไหล เพิ่นก็ตัดหญ้าไปนำแหน่ครับ มันก็บ่ค่อยมีปานใดดอกครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ตัดหญ้าไป เขาตัดหญ้าเฮ็ดความสะอาดป่าปาล์มครับผม เพราะว่าช่วงนั้นผมมามันรก อันนี้เขาไว้รดปาล์มครับผม หาไปเรื่อยพี่น้อง พู้นครับแม่บ้าน ย่างออกหน้าผมเร็วๆ อยู่พู้นครับผม ปาล์มน้อยครับผม กำลังออกหน่วยครับผม เบิ่งติล่ะครับ หน่วยปาล์ม ปาด กวาดน้ำพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ น้ำพัดมา เบิ่งพี่น้อง มีฮอดลูกบอล ลูกบาส หน่วยปาล์มพี่น้อง ครับแม่บ้าน น่าสิพ้อผักกูดครับผม แม่นอีหลีครับผมพี่น้อง ได้หน่อไม้อยู่สองสามหน่อครับผมพี่น้อง ว่าหั่นไปส่องเบิ่ง ครับผม คลิปนี้ก็พามาหาอยู่หากินพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ